เอาแล้วสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับเจ้าบอลกับเกม Free Fire นะครับได้เวลาเปลี่ยนชื่อนะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกล่องด้วยคืนมีกล่องใหม่มาใช่ไหมกล่องนี้กล่องละ30เพชรนะผมตอนนี้มีอยู่ 1,050 เพชรนะครับอีก4เพชรช่างแม่งไม่ต้องนับก็เดี๋ยวจะมาสุ่มกันนะเพราะว่าเห็นว่าในนี้มีตัวละครที่ผมยังไม่มีด้วยใช่ไหมอ่ะกล่องอยู่ไหนวะ กล่องอยู่ไหนวะอ่ะกล่องอยู่ตรงไหนเนี่ยกล่องนี่ ใช่ไหมมีตัวละครที่ผมยังไม่มีผมอยากได้หลายๆตัวเลยอะนะครับตัวผู้หญิงอะตัวผู้ชายก็อยากได้นะครับผม ก็เผื่อมันจะได้นะแต่ก่อนอื่นเลยครับขอเปลี่ยนชื่อกันเลยนะโดนแกล้งมานานแล้วไม่ได้เปลี่ยนชื่อดีมา เปลี่ยนชื่อครับ เราจะ ตัวข้างล่างเป็นเล็กดีไหมมิลูโกะ เฮ้ยตัวข้างเล็กตัวเล็กสวยกว่า แล้วก็เว้นไม่ได้ด้วย งั้นก็ไม่เว้นแล้วกันเอาแค่นี้แล้วกันเนาะได้หรือเปล่าไม่รู้ลองดู ได้ด้วยโอเคนะครับเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยครับผมมามัวแต่ใช้ชื่อเก่านะครับน่าเกลียด อะไรเมื่อกี้เราเติมเพชรมาเราได้ของเหรอ รับ50เพชรแล้วก็บัตร สุ่มสวย นะครับถ้าเติมอีกหน่อยดูผมก็ได้ลูกกลมๆตรงนี้แล้วอะ แล้วก็ได้อีก200เพชรด้วยเดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเติมนะครับโอเคเหลืออยู่514เพชรครับผมมาเราจะไปสุ่มกล่องกันนะครับ ผมสุ่มทีละกล่องนะผมไม่เคยสุ่มผมต้องบอกว่าผมไม่เคยสุ่มเกมนี้มาก่อนผมไม่เคยเติมอะไรเยอะแยะขนาดนี้มาก่อนนะซื้อได้กล่องว่ะ เอา10กล่องก่อนเอา10กล่องก่อนซื้อ10กล่องก่อน10กล่องก่อนซื้อ10กล่องก่อนมันต้องเปิดเลยเหรอไม่เปิดเลยไม่ได้ไง ทุกคนมันต้องเปิดเลยว่ะ ทุกคนครับกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับสุ่ม10กล่องแรกครับผมครั้งแรกในชีวิตของเกมนี้ครับเปิดเลย เฮ้ย ขอตัวละครด้วย ได้ตัวละครใหม่มาแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้อะ ปึ๊บได้อีกแล้ว ขอตัว <laughs> เดี๋ยวซ้ำโอ้โหได้ซ้ำมาครับก็เปลี่ยนเป็นการ์ดแทน ไม่นะอันนี้คืออะไรอะกล่องแวมไพร์คืออะไรอะ คืออะไรอะมันอยู่ดีขึ้นแนะนำมาเดี๋ยวนะทุกคนทั้งคู่นะครับนี่เหรอ อ๋ออันนี้คือชุดเหรอ ชุดเหรอไม่ใช่ตัวละครเหรอ อ๋อเป็นชุดนึกว่าได้ตัวละคร ไอ้บ้าขอตัวละครไม่ได้หรือโอเคไปสุ่มต่อนึกว่า เราเข้าใจผิดนะนึกว่าได้ตัวละครโอเคเนี่ยขอตัวละครตัวเนี้ยแล้วก็อยากได้อีกตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ยตัวผมสีเนี้ยนะครับไป สุ่มต่อครับผมเอาทีละกล่องแล้วกันเนาะ ไป ปุ๊บไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ ปุ๊บ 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 ปึ๊บ มาสิ ไม่มาเลยเว้ย เกลือ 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 ซ้ำ เกลือ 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 สุดท้ายครับผม เกลือ เกลือ เรียบร้อยครับ ก็เกลือไปตามระบบระเบียบครับผมนะฮะ โอเค ก็สรุปไม่ได้ตัวละคร นะครับ แต่ได้ชุดมาแทน ใช่ไหม ไม่ได้ตัวละครได้ชุดมาแทน เป็นชุดนี้ ก็ นะ ถามว่าเท่ไหมก็งั้นๆนะ <laughs> นะครับ ไม่เป็นไรวันนี้ก็มาเปลี่ยนชื่อแล้วก็มาเกลือๆกันไปนะมาเดี๋ยวมันไม่จุใจครับผมไปเติมเพิ่มมาอีกแล้วนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็รับของร้อยและคือพอกดเติมปุ๊บพอไปกด Lucky Royale ได้ชุดมาเฉยเลยทุกคนได้ชุดมาเฉยเลยนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบหัวเท่าไหร่ก็เลยเอาหัวออกนะครับหมายถึงไอ้หมวกกันแหละนะเหลืออยู่379เพชรนะครับตอนนี้สิ่งผมยังไม่มีอีกนะครับผมนะฮะก็คือคู่หูนั่นเองนะครับผมคือผมอยากได้เพนกวินมากเพนกวินนี่มันคืออะไรเสกระเบิดในเสกระเบิด ice wall ให้เจ้าของได้ด้วยนะครับคือผมอยากได้เพนกวินเนี่ยไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าเสกระเบิดเพราะว่า ice wall ผมไม่ค่อยได้ใช้แต่ผมชอบว่ามันเท่นะครับโอเคเราจะซื้อเพนกวินก่อน1ตัวครับผมนะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปคูปองลดราคา มีเปล่าไม่มีเหรอ ไม่มีคูปองเลยเหรอ ทำไมเหมือนในนั้นเรามีว่าไม่เป็นไรซื้อแล้วกันมานะครับเราไม่มี ตัวแบบนี้ใช้เราก็เราไม่มีตัวแบบนี้มีแต่หมานะครับก็นะได้มันขึ้นไปใช้แล้วสมใจแล้วโอเคนะครับคืออาวุธเนี่ยผมอยากได้มาตอนนี้เหลืออยู่180เพชรแต่ว่าจะสุ่มอยากจะสุ่มลองสุ่มซองสุ่มเนี่ยอยากได้ทุกคนผมอยากได้ skin ปืน M8 อะแต่ว่าเพชรมันน้อยเกินไปว่ะมันไม่น่าจะพอว่ะนะครับเสียดายทุกคนไม่ได้เห็นตอนผมได้ตอนสุ่มลัคกี้รอยัลได้กลับมาสุ่มอันนี้ไหม180เพชรทุกคนคิดว่ามันจะได้ป่าวะและอันนี้ผมอยากสุ่มอะเอานี้ดีกว่าตัวละครผมพอแล้วแล้วค่อยซื้อที่หลังนะครับเพราะว่าผมมีอันเนี้ยไว้หน่อยเดี๋ยวเอาไว้แลกของ อาจจะแลกกระเป๋าแลกหมาแลกหาแลกเหวแล้วก็ได้โอเคสุ่มนี้แล้วกันนะครับ25ได้กี่กล่องวะ ได้กี่กล่อง ได้ประมาณ7กล่องครับโอเคซื้อไปเลยได้ไหม7กล่องหรือว่าซื้อทีละ5กล่อง เอาทีละ4กล่องเอาทีละ4เอาทีละ3กล่องดีกว่ามา ทุกคนครับกดไลค์คลิปนี้เยอะนะครับผมเฮ้ยคูปองมีปะวะไม่มีใช่ไหม ไป มาเหอะ เกลือสัสๆเลยคือผมเคยส่งไปหลายรอบแล้วก็ เกลือตอนนี้เหลืออยู่โอเคเอาทีละ2กล่องก่อนปึ๊บ มา ได้10เกลือวะ เหลือ55ผม ไปโอ้โหเกลือสาดเลยโอเคตอนนี้ก็ได้มา33ครับที่จริงอ่ะ เก็บไว้อีกหน่อยนะผมก็ได้แลกชุดแล้วผมอยากได้ชุดมากกว่าเนาะ ก็ค่อยว่ากันนะครับสำหรับเรื่องพวกนี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปจริงๆแล้วนะครับผมนะฮะก็นะทั้งเปลี่ยนชื่อได้ตัวละครได้อะไรมาใช้ก็โอเคแหละนะ โอเคบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับผม